คนที่รักสุขภาพและการออกกำลังกาย คงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าร่างกายของเราเป็นยังไง มีส่วนเกินตรงไหนบ้าง ตอนนี้นะครับมีอุปกรณ์ที่ช่วยวิเคราะห์ร่างกายได้อย่างละเอียด และที่สำคัญสามารถวัดเองง่ายๆได้ที่บ้าน มันคืออะไรหาคำตอบได้ใน TechPop Topix ครับ BodyPedia เป็นเครื่องวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกายเครื่องแรกที่แม่นยำที่สุดในโลกนะครับ โดยมีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ด้วยเทคโนโลยี ดี เอส เอ็ม บี ไอ เอ และ เอส เอ็ม เอฟ ไอ เอ็ม ที่สามารถวัดสัดส่วนไขมันกล้ามเนื้อและองค์ประกอบต่างๆ ของร่างกายได้ถึง สี่สิบ รายการเลยครับ เจ้าเครื่องชั่งอัจฉริยะตัวนี้นะครับ สามารถวัดขนาดคอ หน้าอก เอว สะโพก แขน และต้นขาได้ โดยไม่ต้องใช้สายวัด และดูความเปลี่ยนแปลงของไขมัน หรือมวลกล้ามเนื้อได้ทันทีหลังการออกกำลังกายด้วยครับ และยังสามารถวิเคราะห์ปริมาณไขมันสะสมบริเวณส่วนต่างๆของร่างกายได้ด้วย เช่น แขน ขา ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา อก เอว ลำตัว สะโพก หรือแม้แต่ไขมันที่พอกตับครับ แค่เปิดแอป BodyPedia แล้วเชื่อมต่อตัวเครื่องด้วยบลูทูธ ขึ้นไปยืนชั่งน้ำหนัก สาม วินาที ดึงมือจับและยืนตัวตรง ยี่สิบหก วินาที แค่นี้ผลการวัดร่างกายของเราก็จะโชว์ในแอปได้ทันทีเลยครับ ข้อดีของ BodyPedia นะครับ ก็คือช่วยให้เราโฟกัสว่าจะต้องลดเพิ่มหรือรักษาส่วนไหนในร่างกายเป็นพิเศษ เรียกว่าทำให้สามารถดูแลร่างกายได้ตรงจุดมากขึ้น มองเห็นพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของร่างกายได้ทุกวัน ตรวจวัดเองง่ายๆได้ที่บ้าน แถมยังมีความแม่นยำสุดๆ ดีกว่าเครื่องทั่วไป ทั้งในแง่ของขนาดที่กระทัดรัด ดีไซน์เรียบหรู จัดเก็บง่าย วัดพร้อมวิเคราะห์ข้อมูลสัดส่วนต่างๆ ในร่างกายได้มากกว่า และเหมาะกับทุกคนที่ใส่ใจในสุขภาพครับ ยุคนี้สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้เราเข้าใจร่างกายของตัวเอง ก็จะทำให้เราสามารถดูแลสุขภาพได้ง่ายและดีขึ้นด้วยครับ